นางบาปนะครับมันก็เป็นบทประพันธ์ดั้งเดิมครับที่ที่ถ้าจำไม่ผิดคุณคุณแซมยุรนันท์เล่นกับพี่แหม่มแคทเออแคทแคทแคทยาอังกฤษนะนะครับก็เรื่องก็จะเกี่ยวกับเป็นสองตระกูลครับก็คือฝั่งของของนักคลินทร์ที่แต่งงานกับฉายสมรก็คือเอกเนี่ยแหละครับแล้วก็มีแฟนเก่าเป็นน้องฝ้ายซึ่งเราก็ไม่ได้รักกันดีเท่าไหร่แต่เราแต่งงานเพราะธุรกิจมีวันหนึ่งครับเราไปเจอกับสาวข้างขวามือน้องไมค์
อืม อืม
ซึ่งรับบทเป็นทองร่วมนะครับแล้วก็มีเหตุที่ต้องมาทำงานร่วมกันก็เริ่มตกหลุมรักกันครับแต่ว่าเหตุที่ชื่อนางบาปเพราะว่าทองร่วมเนี่ยเขาเป็นเหมือนคนที่ทำให้คู่รักต่างๆเนี่ยเขาต้องเลิกกันเขาเลยเป็นติดชื่อว่านางบาปนะครับก็เรื่องเรื่องผมได้มาแค่สี่ตอนผมก็รู้ประมาณนี้แหละครับ
อืม รู้ละเอียดมากนะคะพี่ชอย
ครับผมครับผมอ่านบทเผื่อทุกคนด้วยนะ
เรียกว่าใช้สาวๆคุ้มเลยสามคน
ครับผมก็เห็นว่าจะมีเพิ่มมานะครับแต่แค่นี้ผมก็รู้สึก แปลกๆเหมือนกันเพราะว่ามันในเรื่องก็จะเป็นคนเจ้าชู้มากนะครับเหมือนแบบ
อืม
เหมือนตัวจริงไหมคะ
แต่เออไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
หรอ
จ้านะฮะเขาเรื่องงานก่อนเข้าเรื่องก่อนก็คือเหมือนแบบเราแต่งงานกับเอกแต่แฟนเก่าอย่างฝ้ายเราก็ลืมไม่ลง
<laughs> อ่า ค่ะ อ่า
เราก็ไป
อืม
ดนจิตดนใจกับคนใหม่อีกอย่างเงี้ยครับคือลุงตุงนางไปหมดอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ฝั่งของสาวๆล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งเออ
พระเอกเราเป็นไงบ้างคะ
นะครับครับ เขาเขาถามเราแล้ว
<laughs> ก็ก็ดีค่ะ ร่วมงานกับพี่ๆน่ารักดีค่ะ
อืม
ค่ะ
บทละครก็สนุก
อืม
เหมือนเป็นงานต่างชาติครั้งแรกหรือเปล่า
ก็ ครั้งแรกค่ะ
อืม
ใช่ก็มีเกรงๆบ้างค่ะ
อืม
เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่เนาะแล้วก็มาเจอแบบพี่ๆ
อืม
อืม
ประสบการณ์เยอะก็มีแอบหวั่นใจนิดนึงค่ะ
อืม ครับ
ก็ของเอก็เป็นละครเรื่องแรกที่เล่น <laughs> ไม่ใช่ค่ะก็ก็เออสนุกดีค่ะได้ทำงานกับทีมงานใหม่ๆนะคะก็คือปกติถ้าเป็นทีมงานที่ทำประจำประจำก็จะเป็นทีม
อืม
Exact นะคะก็จะเจอหน้าโอ้พี่คนนั้นพี่คนนี้ตากล้องตากล้องรู้จักกันหมดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนช่วงหลังๆมาก็เหมือนกับว่ามีผู้จัดมากขึ้นนะคะเราก็เลยได้ทำงานร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆมีวิธีการทำงานใหม่ๆที่ก็สนุกดีเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงใหม่ๆเยอะมากเลยค่ะเรื่องนี้ใช่ไหมมี
อืม
ใช่ใช่
น้องฝ้ายด้วย
น้องฝ้ายเป็นไงละครเรื่องแรก
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะได้มาเล่นบทร้ายค่ะ แล้วก็ร้ายร้ายมากมากด้วย
ลายแซ่บ
ค่ะ ใช่ร้ายแซ่บค่ะก็ก็ไม่ใช่ตัวตนค่ะ
เลยใช่ไหมคะกับบทนี้
ค่ะพลิกค่ะพลิกค่ะ แล้วก็ดีใจได้เจอพี่เอกนะคะ
อืม
ใช่
ก็เคยเห็นบ้างตอนอยู่สตรอเบอรี่
แต่ไม่ทันกันเนาะ
ไม่ทันไม่ทัน
ห่างกันไม่กี่รุ่นเองแหละ
อ่า
เอ๊ะก็เลยต้องปรับบทมาเป็นคนเรียบร้อยขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องนี้จะเป็นเรียบร้อยแบบผ้าพับไว้ใส อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เล่นมานานนะคะก็ก็ทำกันบ้านเยอะเหมือนกันค่ะใช่
ดราม่าขนาดไหนคะ
ก็เออของของเองมันจะเป็นประมาณว่าโดนบังคับโดนพ่อแม่บังคับโดนบังคับให้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีนี่เออเพื่อนรักมาอยู่ที่บ้านด้วยซึ่งเขาก็แอบมีอะไรกันกับสามี่เราอะไรโดยที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่น่าสงสาร
อืมมาปั่นหัว ใช เราก็ปั่นหัว เอานะ
ใช่
เหมือนเรื่องนี้จะเป็นละครที่จะแบบสอนใจแบบสาวๆด้วย
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวอย่างให้กับชีวิตหลาย ๆ คน เพราะว่ามันค่อนข้างจะมีตัวละครเยอะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะเนื้อเรื่องตรงกับหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอกว่าถ้าทุกคนได้ดูก็น่าจะได้ข้อคิดดีๆกันค่ะ
อืม
ชอนฝาก
ชอนฝากละคร
ครับผมก็ ก็ฝากละครเรื่องนางบาปด้วยนะครับ เป็นการร่วมงานแรก ๆของของเอ่อคุณแดงสุรางค์กับคุณบอยถกลนะครับ ปกติเราเราจะ on air ทางช่อง เจ็ด บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้เป็นการมาลงช่องวันครั้งแรกด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นความแปลกใหม่ คือนักแสดง Exact ครึ่งหนึ่งนะฮะนักแสดงของคุณแดงครึ่งหนึ่งมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวดีนะครับผมว่าอยากให้ลองดูมันเป็นละครเก่าครับ
อืม
แต่ว่าละครเรื่องนี้มันเคยประสบความสำเร็จแล้วเราเราหยิบเรื่องนี้มาเล่าใหม่ในในยุคปี สองพัน แล้วอะครับก็อยากให้ติดตามดูแล้วก็ ลองเปิดใจดูครับ ผมว่ามันวิธีการเล่นก็แตกต่างกันแล้ว แล้วก็เรื่องนี้ผมว่าผู้หญิงหลายคนน่าจะชอบ
อืม
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมี character แล้วก็จุดมุ่งหมายคนละแบบ ยังไงก็ฝากด้วยละกันครับ
ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะเรื่องนี้
ครับ
เอ
ขอบคุณค่ะ